สวัสดีครับทุกคนครับทุกคนเห็นหน้าปกก็คงจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาทำอะไรนะครับซึ่งวันนี้นะผมก็จะมาทำ challenge นะครับไต่ rank ห้ามใช้ skill ตัวละคร skin ปืนสัตว์เลี้ยงตาล่าสังหารหรืออะไรต่างๆนะครับก็คือเล่นเป็นสายฟรีไปเลยนะครับผมไม่มีอะไรจะมาช่วยเราทั้งนั้นนะครับผมมาดูซิว่าผมจะรอดหรือเปล่านะทุกคนนะก็คือเป็นผู้เล่นใหม่ไปเลยครับผมใน rank แดงของเรานะเป็นยังไงครับฝากกันกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับถ้า rank ตกก็ช่วยกันด้วยนะครับทุกคนครับ โอเควันนี้เนี่ยเราจะเริ่มจาก rank ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบแปด แต้มนะครับทุกคนครับเอาเลยครับผมทุกคนครับได้เวลาลุยของเราครับผมโอ้โหแล้วบอกเลยว่าเกมนี้ผมเจอตึงมากทุกคนนะดู top board ครับดีมรับงานนะฮะน่าจะเป็นแบบว่าสายเก็บแต้มหรือเปล่า ผมไม่รู้ด้วยครับว่าคนอยู่ตรงเครื่องนี่เท่าไหร่นะครับผมบอกเลยว่าเป็นคอนเทนต์ที่ยากมากคือเราลงมาเนี่ยเราไม่รู้ว่ามีคนลงกับเราหรือเปล่าและไม่มี skill ด้วยครับในการเอาชีวิตรอดครับ แล้วผมจะใช้ชีวิตต่อยังไงใน Free Fire โอเคครับผม challenge นี้ก็ถือว่าเป็น challenge ที่แบบว่าเสี่ยงแต้มนิดนึงนะครับแล้วก็เสี่ยงตุยด้วยนะครับทุกคนครับไป ผมจะต้องโดดเมืองนี้เอ้า ยังไม่ได้กระโดดเลยมันโดดให้ผมเลยเหรอวะโดดถึงเปล่าวะเนี่ยโอ้โหสวัสดีครับผมชื่อแวนดูดครับผม ว้าวลงสองตัวด้วยแฮะ ชิบหายแล้วแฮะ งั้นผมขอลงตรงนี้ก่อนเลยละกันครับผมตรงใจกลางเมืองเลยละกันครับ เอาแล้วแม่งสองตัวเลยว่ะ ไปนะครับผม โอ้โหโดดโคตรช้าเอาจริง ไม่มี skill นกครับไม่มีอะไรเลยครับผม ไม่นะเพื่อนนายอย่าฆ่าเรานะ อุ้ยเขาอยู่บนฟ้าเหมือนเขาไม่มีนกเหมือนกันทุกคน มาเราได้ปืนหนึ่งกระบอกครับผมทอมสันโอ้จบเลยว่ะ ไม่ทัน อืมไม่ทันครับไม่เป็นไรครับผม อุ้ย ว้ายเอาปืนพกยิงกันเลยเหรอเพื่อนพวกนายมันโหดเกินไปแล้ว ไม่ใช่มนุษย์นั่นนั่น เอ ซี แปดสิบมาครับหนึ่งกระบอกครับตรงนี้ครับ เวกันแปดครับราคากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอูเมอร์ต้องไปแจมครับผมว่าผมมีไอ้บอลครับหนึ่งลูกครับตรงนี้ครับ เสร็จโจรครับเสร็จโจรครับบอกเลยฮะ อยู่ไหนก่อนอยู่ไหนก่อนเมื่อกี้ยิงกันตรงนี้เหรอเพื่อน เว้ยเจอแล้วหนึ่งที่เปิดไปโอ้โหเรียบร้อยสายลอยที่แท้ทรูต้องเป็นผม เป็นไงทุกคนคือแบบเราต้องรอให้เขาเก็บตาล่าสังหารให้กับเรานะครับผมเห็นไหม เนี่ยสายลอยที่แท้ทรูต้องเป็นเรานะครับ เมซี่แปดศูนย์แล้วกันครับเกมนี้ครับระหว่างนี้ก็ต้องฟาร์มกันต่อไปเรื่อยๆครับอย่าย่อท้อครับผม เป้าหมายมีไว้พุ่งชนครับของเราฮะโห ไอวอสองลูกว่ะ ผมต้องการก่อสามมากเลยตอนนี้นะครับคือก่อผมมันแบบบอบบางมากครับผม โดนยิงทีคือแบบไปหวั่นเลยนะ ไม่ได้ไปฆ่าคนต่อนะครับคือแบบไปสวรรค์เลยแหละเออได้เกิดใหม่เลยนะครับตอนนี้คนเหลือยี่สิบเก้าคนครับทุกคนครับ แล้วผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้วิ่งช้านะต่อให้มันไม่มีเคลลี่นะ ก็รู้สึกว่าวิ่งได้อยู่นะครับผมได้อยู่ก็แปลว่าไม่ได้นั่นแหละเออ ไปครับ ฟาร์มกันต่อ อุ้ยได้เก็บเสียงครับ เก็บเสียงหนึ่งอันมา ไม่นะ อุ้ยไม่เจอเกาะครับไม่เป็นไรครับ แต่ตอนนี้เรามีเหรียญสามร้อยครับทุกคน ก็ถือว่าสวยเลยครับแลกเกาะมาเลยโอเคได้เกาะมาหนึ่งงานตรงนี้ อุ้ยได้โซนลงตรงนี้ด้วยน่าจะมีตัว คือผมต้องฟาร์มไปเรื่อยๆไว้ทุกคนถ้าของไม่ฟูผมบอกไม่ได้แน่เลยวะ เฮ้ยแล้วมีคนขี่รถครับด้านหน้าครับ หนึ่งคนครับแล้วเหมือนจะปล้นรถเราไปแล้วโอ้โห ซิ่งไปตรงสะพานแล้วว่ะ ไม่ใช่ไปดักหน้าเราตรงสะพานนะเพื่อนไม่เอานะ ห้ามเด็ดขาดนะเพื่อน เฮ้ยผมเจอซองผมต้องเล่นซองครับ เกมแบบนี้ซองต้องมา ยาแค่สามกล่องเองนะทุกคนนะคือแบบน้อยมากเลยนะครับมายูซี่มาก่อนมา ในยูซี่หนึ่งกระบอกครับอุ้ยตรงนี้มียาด้วย ขอด้วยครับกล่องหนึ่งสวย สวยจัดเลย เฮ้ย เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคนเหรอ ใช่ป่าวะ ไม่ใช่นะผมน่าจะหูฝาดไปนะ โอเค ตรงนี้จะมีคนได้ไงวะ ไม่น่าจะมีนะครับ เฮ้ยเจอซองชาร์จสวย ผมได้ซองชาร์จแล้วทุกคนโอเคผมรอดตายแล้วเกมนี้นะครับ เจอซองชาร์จเท่ากับรอดตายครับทุกคนครับใครมาชาร์จผมเท่ากับตุยอ่ะผมบอกเลย มาได้เวลาออกไล่ฆ่าแบบบ้าคลั่งของเรา เจอกันครับอุ้ยเดี๋ยวแลกกระเป๋าสามก่อนก่อนไป ก่อนไปต้องแลกกระเป๋าด้วยนะทุกคนนะ ปึ๊บ ไปครับลุยฮะ เกมนี้ฟาร์มของยังไม่ full เลยนะออกไล่เลยแล้วกันนี่เป็นไงไรอันดูดของเรานะครับ คือสายฟรีจัดทุกคนดูดิ เนี่ยนะครับผมไม่เติมสักบาทแน่นอนทรงนี้ สวัสดีครับสุดสวย เห็นไหม เชดเขามีการโชว์กล้ามด้วยทุกคนเห็นเปล่า มีกล้ามด้วยเท่จัดนะครับ มีเปล่า เห็นดูโชว์กล้ามด้วยนะเวลาโหนสลิงนะทุกคน เนี่ยมีซิกแพคด้วยนะผมต้องเข้าหน้าวงก่อนเลยแล้วกันตอนเนี้ย ถ้าบวกกับคนตรงๆคือผมไม่รอดแน่เลย อุ้ยแล้ววงบีบตรงนี้ว่ะชิบหายแล้ว อยู่ตรงเดิมได้นะเนี่ยจริงแต่ก็ไม่น่าจะอยู่ในวงนะครับถ้าแบบว่าไปอยู่เมืองเดิมนะ เดี๋ยวไปอยู่ด้านบนแล้วกัน challenge เราต้องสำเร็จนะฮะผมจะเอาที่หนึ่งให้ได้ทุกคน เป็น challenge ที่ยากระดับหนึ่งเหมือนกันนะสำหรับ challenge นี้นะครับผม เราไม่มี skill สู้เขาเนี่ยเราก็แบบว่าแพ้ไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ skin ไม่มีอีกนะครับผมประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เหลือแค่ฝีมือของเราครับเพราะว่าฝีมือเราโหดอยู่แล้วนะครับเราไม่น่าจะแพ้นะ red zone ลงด้านหน้าครับตรงตู้ครับน่าจะมีตัวสักหน่อยคนก็วิ่งเข้าวงกันครับรอเลยรอเลยคือแบบผมนอนรอได้เลยอ่ะตอนเนี้ยนอนรอเลยดีกว่า เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายติดเล่นไม่ได้ติดเล่นไม่ได้ฮัลโหล ถ้าผมคุมเนินตรงนี้นะ ถ้ามีตัวมาฝั่งนี้ก็คือเสร็จผมฝั่งนั้นหน้าก็โดนยิงฟรี ฝั่งนี้ก็ตายผมแต่ฝั่งนั้นหลังเนี่ยไม่แน่ใจนะครับไม่น่าจะมีใครมาอ้อมหลังหรอกมั้ง ใครมันจะกล้ามาอ้อมหลังหรอวะ ไปเลยดีกว่า ผมไม่ไหวแล้วว่ะเลือดมันร้อนว่ะคนเหลือสิบห้าคนเองด้านหน้าครับมีตัวครับโหสลิงมาแบบนี้ก็เสร็จพี่ดีครับน้องเรียบร้อยหัวแตกไปหนึ่ง อันแน่ก็นึกว่าอยู่ปีกอะไรตรงนี้ เห็นเป็นปีกเปกาซัสครับนึกว่าโหนมาแต่ไหน โหนสลิงเสียงโชคไปดิเอาแล้วศพอยู่ไหนวะอ๋อตรงนี้เห็นละ สวยครับโหเสียงโชคจริง เสียงโชคจริงหมายถึงผมเนี่ยเสียงโชคจริง ไปดูของไม่มีสักอย่างเลยทุกคนอุ้ยเดี๋ยวผมไปแลกไอวอลก่อนนะครับ ไอวอลเท่านี้มันแบบน้อยเกินไปสำหรับเรานะ ถ้าเจอคนก็คือใส่เลยนะตอนนี้เราได้มาสองคิวนะครับทุกคนครับ เฮ้ยถือว่าได้อยู่นะ ไม่น่าเกลียดนะครับผม โอ้แต่เราวิ่งช้ามากเลยว่ะ วิ่งช้าแบบโอ้โหเหลือจะเชื่อทุกคนเหลือเชื่อจริง ไปครับทุกคนครับหลังจากแลกไอวอลมาเสร็จครับได้เวลาลุยของเรา สิบสองลูกพอแน่นอน ผมบอกเลยสิบสองลูกคือล้นอ่ะตอนเนี้ยแล้วประเด็นคือผมคิดว่าวงมันจะบีบประมาณ ในน้ำหรือเปล่าวะ วงแบบนี้ในน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลยว่ะ ชิบหายแล้วครับทุกคนครับ เลยด้านหน้าครับมีคนขี่รถมาครับจากด้านบนครับชนผมได้เลยว่ะ ชนแล้วต้องจับนะครับน้องไหนวะ ใส่มิชามาด้วยครับสโคปไปไม่ล็อกแบบนี้ โอเคเหลือหกคนครับมีสิทธิ์ได้ที่หนึ่งแน่นอน challenge นี้สำเร็จชัวร์ทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย อ้าวอ้าวแล้วรถมาหนึ่งคันตรงนี้ โป๊ะหนึ่งคัน โป๊ะนั่นไงระเบิดไปหนึ่งทีไปดิ โป๊ะโป๊ะปะปะหืมโป๊ะโป๊ะปะปะเป็นจังหวะเสียงกลองเลย มาดิครับ หืม เรามีระเบิดสามลูกครับตรงนี้ครับอ้าวเลยโดนด้านล่างยิงครับตรงนี้ครับแล้วปาระเบิดรอเลยครับผมหนึ่งทีครับโดนปะ อ้าเรียบร้อยหนึ่งคิวเป็นไงล่ะชอบขี่รถนักหรอ ชอบเล่นเครื่องหรอครับและด้านหน้าครับมีตัวครับด้านล่างครับเปิดไปตรงนี้ครับแล้วยังไม่โดนครับตั้งบอลมาก่อนเปิดไปอีกโอเคจุกมาด้านหน้าหนึ่งรอบวิตีเป็นด้วยตีเป็นสายเติมหรอสายเติมหรอสายเติมหรอเรามีระเบิดหนึ่งอันนะเพื่อนนายเจอเราแน่ปึ๊บหนึ่งทีครับเคลี้ยงระเบิดไปแล้วเอาน้อยหน้าไปกินเฮลเอาแฟนไปกินเฮลเอาแฟนไปกินเฮลเอ้ย อุ้ยเกือบตายครับเจอตัวเล่นคาครับด้านหลังครับตรงนี้ครับอ้าวโดนหน้าหลังแบบนี้สวยดีครับสวยพี่สวยด้านหน้ายิงเราเราเปิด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 ปุ๊บเออ เรียบร้อยไม่รอดว่ะ อุ้ยตัวนี้มันเล่นคาสับไวจังวะเลือดผมไม่เพิ่มหรอเมื่อกี้ หรือว่าผมติด skill มิชาวะทุกคน แต่ไม่เป็นไรครับผมเรายังได้ที่สี่อยู่ครับทุกคนครับถึงภารกิจในรอบนี้เราจะไม่สำเร็จนะแต่เราก็ถือว่าก้าวมาเยอะอยู่นะทุกคนแรงบวกแค่สาม โอ้โห ได้ที่ห้าไม่ได้ที่สี่โอเคได้สาม kill นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับภารกิจของเราก็คือไม่ทำเลยครับทุกคนครับตืดเรียบร้อย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอยากให้ทำคลิปแนวไหนอีกก็ลองคอมเมนต์บอกกันนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโอ้โหแอนดูดผมไม่โชว์ตึงเลยว่าดูหน้าหล่อเหลาเข้ากันไหมทุกคนเหมือนกันไหมทรงผม เนี่ยนะครับโอ้โหน่าจะใส่ทรงผมแอนดูดว่ะมันก็เลยไม่เข้ากันนะครับบ๊ายบาย